เบื้องลึกเบื้องหลังที่เขาไม่บอกคุณ นี่ไม่ใช่การเผชิญหน้าธรรมดา แต่มันคือการลองของกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ข่าวที่ออกมาบอกว่าสถานการณ์ชายแดนสระแก้วตึงเครียด กองทัพภาคที่ หนึ่ง สั่งเฝ้าระวังเข้ม หลายคนอาจจะฟังแล้วก็ผ่านไป คิดว่าเป็นเรื่องปกติของชายแดน ผมจะบอกให้ว่ามันไม่ปกติ นี่คือการส่งสัญญาณบางอย่าง และเราต้องอ่านเกมให้ออก เรื่องของเรื่องคืออะไร คือทหารของเราหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง เขากำลังทำงานในพื้นที่ของเรา ขุดคูติดต่อที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ย้ำนะครับว่านี่คือพื้นที่ของเรา เรากำลังทำงานของเราอยู่ดีๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีทหารกัมพูชา สิบสาม นายครับพี่น้อง สิบสาม นาย อาวุธครบมือ เดินดุ่มๆเข้ามาประชิดแนวเพื่อสังเกตการณ์ แล้วที่สำคัญคือพูดจาในลักษณะก่อกวนเจ้าหน้าที่ของเรา คำถามคือทำไมต้องทำแบบนี้ เขามาทำไม คุณคิดว่าเขามาเดินเล่นเหรอ ไม่ใช่ เขาต้องการจะยั่วยุ เขาต้องการจะวัดใจ อยากจะดูว่าทหารไทยของเราจะทำยังไง จะตื่นตูมไหม จะโต้ตอบแบบไหน เขาอยากจะเห็นปฏิกิริยาของเรา มันเหมือนเด็กเกเรข้างบ้านนะครับ เดินมาเขย่ารั้วบ้านเรา ปาหินใส่หลังคา แล้วก็ยืนดู รอดูว่าเจ้าของบ้านจะวิ่งหน้าตื่นออกมาโวยวายหรือเปล่า นี่คือเกมจิตวิทยาล้วนๆ แล้วเราทำยังไง เราวิ่งออกไปไล่ตีเขาเหรอ เปล่าเลย นี่คือความเหนือชั้นของกองทัพเรา กองกำลังบูรพาของเรานิ่งมาก เขาไม่เล่นเกมเด็กๆด้วย เขาไม่เอาปืนไปจ่อหน้าแล้วตะโกนด่ากันให้เสียเวลา สิ่งที่เราทำคืออะไร เราต่อสายตรงเลยครับ ต่อตรงถึงภูมิภาคทหารที่ ห้า ของกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารกลุ่มนั้นโดยตรง แล้วบอกไปนิ่มๆ แต่หนักแน่นว่า มาคุมกำลังพลของคุณหน่อย พฤติกรรมแบบนี้มันไม่สร้างสรรค์ มันจะกระทบความสัมพันธ์เอาได้ง่าย ๆ เห็นภาพไหมครับ เราไม่ได้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่เราคุยกับคนที่คุมเกมโดยตรง นี่คือการแสดงภาวะผู้นำที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เราไม่ลดตัวลงไปเล่นเกมยั่วยุในสนาม แต่เรายกหูโทรศัพท์ไปสั่งสอนคนคุมเกมแทน สุดท้ายเป็นไงครับ เขาก็ต้องถอยกลับไปเงียบๆ สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ แต่พี่น้องอย่าเพิ่งสบายใจ กองทัพเรายังคงวางกำลังเข้มเหมือนเดิม เพราะเรารู้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน นี่เลยครับ คือการตอบโต้ที่ฉลาดและสุขุมที่สุด เราไม่ต้องเสียกระสุนสักนัด แต่เราชนะในเกมวัดใจครั้งนี้อย่างขาวสะอาด เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ มันมีเบื้องหลังที่ลึกกว่านี้อีก ว่าเขาต้องทำแบบนี้ในช่วงเวลานี้ ติดตามกันต่อในช่องของเรา รับรองว่าคุณจะเห็นภาพชัดขึ้นอีกเยอะ เอาล่ะครับ เรื่องมันไม่ได้จบแค่การเผชิญหน้า ประเด็นที่ต้องขยี้ให้แหลกมันอยู่ตรงนี้ คือเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร อยู่ดีๆ จะส่งทหาร สิบสาม นายพร้อมอาวุธครบมือมาเดินป้วนเปี้ยนแถวชายแดนทำไม คิดว่าทหารไทยเราตาบอดเหรอ
นี่คือการหยั่งเชิงชัดๆเลยครับ คือการลองของเขาอยากจะดูว่าทหารไทยเรากองทัพเราจะมีปฏิกิริยายังไง จะตื่นตูมไหม จะโวยวายหรือเปล่า หรือจะทำเป็นมองไม่เห็น ซึ่งถ้าเรานิ่งเฉยก็เข้าทางเขาเลย ครั้งหน้าเขาอาจจะขยับเข้ามาลึกกว่านี้ก็ได้ พฤติกรรมแบบนี้ผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันเหมือนเด็กแว้นแถวบ้านที่ชอบมาเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์เสียงดังๆหน้าบ้านเรานั่นแหละครับ กะจะให้เราหัวร้อนให้เราของขึ้น ออกไปโวยวายแล้วเรื่องมันก็จะบานปลาย นี่คือแผนยั่วยุราคาถูก แล้วเราทำยังไง เราวิ่งออกไปไล่ตีกับเด็กแว้นเหรอ เปล่าเลย นี่คือความเหนือชั้นของกองทัพเราครับ กองกำลังบูรพาของเราไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ใช้สมอง เขาไม่เสียเวลาไปต่อล้อต่อเถียงกับทหารระดับปฏิบัติการที่หน้างาน เพราะมันไม่มีประโยชน์ สิ่งที่เราทำคืออะไร คือโทรตรงเลยครับ ข้ามหัวไปเลย โทรตรงไปที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของเขา ภูมิภาคทหารที่ ห้า ของกัมพูชา แล้วบอกไปตรงๆว่า เฮ้ย ลูกน้องคุณกำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ มาคุมด่วนก่อนที่เรื่องมันจะไปไกลกว่านี้ นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นต่อ เหมือนเราไม่ไปทะเลาะกับเด็กแว้น แต่เราโทรไปฟ้องพ่อแม่เขาให้มาลากลูกกลับบ้าน แล้วผลเป็นยังไง ก็เงียบกริบสิครับ ฝั่งนู้นก็ต้องรีบแจ้นมาคุมกำลังพลตัวเองแทบไม่ทัน สุดท้ายทหารชุดนั้นก็ต้องถอยกลับไปแต่โดยดี ไม่มีเหตุการณ์บานปลาย ไม่มีการปะทะ เพราะเราอ่านเกมเขาขาด เรารู้ว่าเขาต้องการอะไร และเราไม่เล่นตามเกมของเขา นี่แหละครับคือการจัดการปัญหาที่เด็ดขาดและสุขุม เราไม่ต้องการสงคราม แต่เราก็ไม่ยอมให้ใครมาหยามหน้าแผ่นดินเราแม้แต่นิ้วเดียว ตอนนี้กองทัพเรายังคงวางกำลังเข้มเหมือนเดิม คุมพื้นที่อยู่หมัด เพื่อให้พี่น้องคนไทยแถวนั้นได้มั่นใจ ว่าแผ่นดินนี้มีคนเฝ้าอยู่ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้แน่ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าเกมต่อไปจะเป็นยังไง อย่าเพิ่งไปไหน เรื่องเข้มๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวติดตามกันให้ดี แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา เรื่องนี้มันสอนอะไรเรา คำถามก็คือทำไมเขาถึงทำแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทหารสิบกว่านายพร้อมอาวุธจะเดินมาหยุดมองหน้ากันดื้อๆ มันคือการหยั่งเชิง มันคือการลองของ เขากำลังทดสอบเราอยู่ กำลังดูว่าทหารไทยจะทำยังไง จะตกใจไหม จะโวยวายไหม จะเผลอทำอะไรที่มันเกินเลยหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราพลาดท่าเสียทีนะ เรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที มันเหมือนอะไรนั่นเหรอ ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ มันก็เหมือนเรากำลังซ่อมรั้วบ้านของเราอยู่ดีๆ ในที่ของเราแท้ๆ แล้วจู่ๆลูกบ้านข้างๆ ก็ยกโขยงกันมาสิบกว่าคน มายืนจ้องหน้าเราและผิวปากกวนประสาท บางคนก็แอบพกหนังสติกไว้ข้างหลัง เขาไม่ได้ยิงนะ แต่เขาทำให้เรารู้ว่าเขามี แล้วเขาก็รอ รอให้เราโมโห รอให้เราปาไขควงใส่หัวเขา แล้วเขาก็จะได้ฟ้องพ่อฟ้องแม่เขาว่าเราไปทำร้ายเขาก่อน
แล้วเราทำยังไง เราฉลาดพอ เราไม่ไปทะเลาะกับเด็ก เราไม่เสียเวลาไปต่อล้อต่อเถียง สิ่งที่กองกำลังบูรพาทำคือ เดินไปกดกริ่งบ้านข้างๆ แล้วบอกพ่อแม่เด็กตรงๆว่า มาเอาลูกคุณกลับไปซะ ก่อนที่อะไรๆมันจะแย่กว่านี้ นี่คือการกระทำของผู้ใหญ่ที่สุขุมและรอบคอบ ไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ ไม่ลงไปเล่นเกมปัญญาอ่อนที่เขาวางไว้ นี่คือสิ่งที่น่าชื่นชม เราแสดงให้เห็นว่าเรานิ่ง เราคุมเกมได้ เราไม่ได้ตื่นตูมไปกับการยั่วยุเล็กๆ น้อยๆ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย การเสริมกำลัง การเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น มันคือการส่งสัญญาณกลับไปดัง ๆ ว่า ฉันเห็นนะว่าเธอทำอะไร และฉันพร้อมเสมอ ดังนั้นสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ สถานการณ์นี้จบลงด้วยการที่เราชนะในเกมจิตวิทยา เราไม่ตกหลุมพราง และเรายังส่งข้อความเตือนกลับไปได้อย่างเด็ดขาด นี่คือการทูตทางการทหารที่ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวอย่างแท้จริง แผ่นดินนี้มีเจ้าของ และเจ้าของบ้านนี้ใจเย็น แต่ไม่ได้ใจดีกับคนที่จะมาลองของ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ข่าวความมั่นคงที่เจาะลึกและตรงไปตรงมาแบบนี้ กดติดตามช่องของเราไว้ รับรองว่าคุณจะมองข่าวชายแดนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป